เครือข่ายนะครับสลัมสี่ภาคแถลงการประนามรัฐบาลทำร้ายผู้ชุมนุมนายกต้องรับผิดชอบ เครือข่ายนะครับสลัมสี่ภาคออกแถลงการประนามรัฐบาลไทยใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมจนได้รับบาดเจ็บหลายรายนายกต้องรับผิดชอบวันที่ สิบแปด นะครับพฤศจิกายน หกห้า เครือข่ายสลัมสี่ภาคและแถลงการนะครับประนามใช้ความรุนแรงของรัฐบาลไทยกรณีการชุมนุมตามหลักประชาธิปไตยสากลของกลุ่มราษฎรหยุด เอ พี อี ซี สองศูนย์สองสอง จากการชุมนุมเรียกร้องของประชาชนกลุ่มราษฎรหยุด เอ พี อี ซี สองศูนย์สองสอง ที่ร่วมกับหลายภาคส่วนนะครับ ในการชุมนุมคัดค้านการประชุมและการลงนามของรัฐบาลในข้อตกลง เอ พี อี ซี สองศูนย์สองสอง ระหว่างการชุมนุมของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งมีผู้ชุมนุมกำลังจัดกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ใช้สิทธิแสดงออกตามระบอบประชาธิปไตยปราศจากอาวุธแต่กลับถูกขัดขวางจากเจ้าหน้าที่ตำรวจของกองนะครับ บังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนคอฝอ โดยฉีดน้ำนะครับใส่ผู้ชุมนุมนะครับสร้างเงื่อนไขความรุนแรงให้เกิดการกระทบกระทั่งและการปะทะกันครั้งนี้เจ้าหน้าที่คอฝอได้ใช้อาวุธปืนยิงกระสุนยางใส่ผู้ชุมนุมโดยเป็นการยิงแนวระดับนะครับ โดยเป็นการยิงแนวระดับเป้าที่ดวงตา รวมทั้งมีการกระทืบนะครับด้วยความรุนแรงเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้มีผู้ชุมนุมถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนักข่าวที่อยู่ในบริเวณระหว่างการทำหน้าที่รายงานข่าวถูกทำร้ายมีประชาชนจำนวนหนึ่งหมดสติและได้รับบาดเจ็บแสดงให้เห็นถึงการดำเนินการดูแลความเรียบร้อยในการชุมนุมของรัฐบาลไม่เป็นไปตามหลักสากลและเป็นการกระทำที่พร้อมจะใช้ความรุนแรงนะครับอย่างเต็มที่ต่อการชุมนุมของประชาชน เครือข่ายนะครับสลัมสี่ภาคเห็นว่าการชุมนุมครั้งนี้ประชาชนอ่าประชาชนชุมนุมโดยมีเหตุผลและเป็นการชุมนุมที่ปราศจากอาวุธจึงไม่มีเหตุผลและความชอบธรรมที่เจ้าหน้าที่รัฐมีสิทธิ์มาใช้ความรุนแรงกับประชาชนเครือข่ายสลัมสี่ภาคจึงขอประณามการกระทำที่ เกิดนะครับเกินไปเหตุและไม่สามารถยอมรับได้และเรียกร้องให้อารยประเทศที่เข้าร่วมการประชุม เอ พี อี ซี นะครับ สองศูนย์สองสอง ครั้งนี้นะครับต้องร่วมกันรับผิดชอบต่อการกระทำของรัฐบาลไทยที่กระทำต่อประชาชนและให้รัฐบาลไทยต้องดำเนินการตามข้อเรียกร้องทันทีดังนี้ หนึ่ง ปล่อยตัวผู้ชุมนุมในเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งหมดอย่างไม่มีเงื่อนไขทันที สอง นายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องรับผิดชอบต่อการกระทำนะครับที่ทำร้ายประชาชนมือเปล่าด้วยการยุติบทบาทเป็นนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน สาม ประเทศสมาชิก เอ บี อี ซี นะครับทุกชาตินะครับต้องช่วยกดดันให้นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลไทยรับผิดชอบต่อการกระทำที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างโหดร้ายและป่าเถื่อน ครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าแถลงการของอ่าของกลุ่มนะครับอ่าสลัมสี่ภาค ครับของอ่า <laughs> เรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเครือข่ายนะครับสลัมสี่ภาคก็ไปสอดคล้องนะครับกับ อาอาจารย์ปริญญานะครับซึ่งอาจารย์ปริญญาได้ให้ข้อมูลอย่างนี้ครับอาจารย์ปริญญานะครับชี้สลายการชุมนุมกลุ่ม ราษฎรนะครับหยุดเอเปกนะครับหยุดกลุ่มราษฎรหยุดเอเปกไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับไม่ชอบด้วยกฎหมายอาจารย์ปริญญานะครับโพสต์ เฟซบุ๊ก ชี้ตำรวจสลายการชุมนุมกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก บริเวณถนนดินสอไม่ชอบด้วยกฎหมายซัดปมใช้กระสุนยางไม่เป็นไปตาม มาตรฐานสากล วันที่ สิบเก้าพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปริญญาเทวนิมิตกุลนะครับอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้โพสต์ข้อความนะครับผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับระบุว่าการสลายการชุมนุมที่แยกถนนดินสอในวันนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินยกเลิกไปแล้วการสลายการชุมนุมในช่วงมีประกาศนะครับสถานการณ์ฉุกเฉินจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ต้องนะครับทำตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการชุมนุมนะครับสาธารณะปีพ.ศ. สองห้าห้าแปด เลยเนื่องจากมาตรา สาม วงเล็บ หก บัญญัติยกเว้นไว้ว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่ใช้บังคับกับการชุมนุมสาธารณะในระหว่างที่มีประกาศนะครับสถานการณ์ฉุกเฉินศาสตราจารย์นะครับดอกเตอร์ปัญญาระบุต่อว่าแต่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินได้ยกเลิกไปแล้ว โดยมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกห้าที่ผ่านมาทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติการชุมนุมที่สาธารณะ ซึ่งจะสลายการชุมนุมได้ก็ต้องดำเนินการตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบสอง และมาตรา ยี่สิบสาม และมาตรา ยี่สิบสี่ จนครบถ้วนก่อน ซึ่งสรุปขั้นตอนได้ดังต่อไปนี้นะครับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปริญญาระบุว่านะครับ หนึ่ง ต้องแจ้งผู้ชุมนุมให้เลิกชุมนุมก่อนนะครับมนะครับ ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง สอง ถ้าผู้ชุมนุมไม่เลิกชุมนุมเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปร้องขอต่อศาลให้สั่งนะครับเลิกการชุมนุม มาตราที่ยี่สิบเอ็ดวรรคสอง สาม ถ้าศาลเห็นว่า เป็นการชุมนุมโดยมิชอบด้วยกฎหมายจะสั่งให้ยกเลิกการชุมนุมก็ต้องไปปิดคำสั่งศาลและแจ้งให้ผู้ชุมนุมทราบนะครับมาตรายี่สิบสองวรรคสี่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปริญญาระบุว่า สี่ ถ้าผู้ชุมนุมไม่เลิกชุมนุมก็ให้ประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมและกำหนดเวลาให้ผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่นะครับมาตรายี่สิบสาม ห้า เมื่อกำหนดนะครับเวลาครบแล้วก็ถือว่าผู้ชุมนุมกระทำความผิดซึ่งหน้าแล้วจึงจะดำเนินการจับกุมผู้ชุมนุมได้ตามมาตรายี่สิบสี่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปริญญาระบุด้วยว่าดังนั้นแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะอ้างว่าผู้ชุมนุมขออนุญาตใช้สถานที่ชุมนุมเฉพาะที่ลานคนเมือง การเดินไปสถานที่อื่นจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายและได้มีการแจ้งให้เลิกชุมนุมแล้วแต่การที่จะสลายการชุมนุมและจับกุมผู้ชุมนุมได้จะต้องไปขอคำสั่งศาลให้สั่งเลิกการชุมนุมจึงจะดำเนินการสลายการชุมนุมและจับกุมผู้ชุมนุมได้การสลายการชุมนุมที่แยกดินสอในวันนี้นะครับเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบด้วยกฎหมายนะครับ ทั้งยังมีการยิงกระสุนยางโดยไม่จำเป็นนะครับไปตามมาตรฐานสากลที่สหประชาชาติกำหนดไว้ว่าต้องยิงต่ำเท่านั้นไม่ใช่ยิงตัวหรือยิงตาเช่นนี้ แล้วก็ยังมีการทำร้ายนะครับสื่อมวลชนที่ไปรายงานข่าวได้รับบาดเจ็บหลายคนนะครับทั้งทั้งที่สื่อมวลชนที่ไปทำหน้าที่ได้ใส่ปลอกแขนสื่อมวลชนและแสดงตนว่าเป็นสื่อมวลชนแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจอาจลืมไปว่าประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินยกเลิกไปแล้วและดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ จะไปสลายการชุมนุมหรือจับกุมผู้ชุมนุมโดยไม่ทำตามขั้นตอนที่กบที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะไม่ได้ที่จับกุมไปก็ต้องปล่อยตัวจะอ้างว่าดูแลรักษาความปลอดภัยผู้นำระหว่างประเทศที่มาประชุมเอเปกก็ฟังไม่ขึ้นเพราะสถานการณ์ที่จัดขึ้นนะครับเพราะสถานที่จัดขึ้นอยู่ห่างไปเป็นสิบกว่ากิโล ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับปริญญากล่าวต่อว่าการสลายการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในวันนี้ผมเห็นว่าควรจะต้องมีการดำเนินคดีให้นะครับเป็นคดีตัวอย่างเพื่อมิให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกจึงควรต้องฟ้องนายกรัฐมนตรีด้วยเพราะนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามพระราชบัญญัตินะครับตำรวจแห่งชาติและเชื่อได้ว่าผู้เห็น หรืออาจจะเป็นผู้สั่งการด้วยซ้ำ เพราะ การชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่เจ้าหน้าที่นะครับตำรวจและ นายกรัฐมนตรีต้องเคารพหากมีอะไรที่เกินเลยไปฝ่ากฎหมายก็ต้องปฏิบัติกับผู้ชุมนุมตามกฎหมายมิใช่ใช้กำลังโดยผิดกฎหมายและเกินเลยไปเช่นนี้นะครับก็ต้องเป็นบอกว่าเป็นข้อความนะครับที่ ศาสตราจารย์นะครับดร นะครับปริญญานะครับได้มีการเอามาโพสต์ไว้ใน Facebook ซึ่งก็เป็นข้อกฎหมายล้วนๆก็ต้องดูนะครับว่าการชุมนุมครั้งนี้นะครับว่าจะมีการเอาผิดเจ้าหน้าที่หรือเปล่าแต่ว่าตามที่ทราบข่าวมาเนี่ยก็จะมีการเอาผิดเจ้าหน้าที่แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับเจ้าหน้าที่อย่างยิ่งก็คือการไปทำร้ายผู้สื่อข่าวทั้งๆที่วันนี้นะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับเขาเข้าไปทำข่าวแล้วมีการใส่ปลอกแขนผู้สื่อข่าวเนี่ยได้เห็นอย่างชัดเจนเมื่อใส่แขนผู้ผู้สื่อข่าวอย่างชัดเจนเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะไปทำร้ายแต่การไปทำร้ายผู้สื่อข่าวอันเนี้ยมันก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งแต่ส่วนการปะทะในเรื่องของอารมณ์หรืออะไรเนี่ยการเป็นเจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีกว่านี้และถ้าเป็นตามที่นะครับ ศาสตราจารย์ดรปริญญากล่าวเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้อง ทำผิดในเงื่อนไขเพราะว่าพรกฉุกเฉินนะครับยกเลิกไปแล้วอันนี้เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ